สวัสดีครับผมซีต้าช็อปออนไลน์ครับผมวันนี้นะครับมีเลนส์ NEEWER มาอีกหนึ่งตัวนะครับผมตัวนี้เอาใจสาย portrait นี่สายถ่ายหญิงเอาง่ายๆนะครับเป็นเลนส์ขนาด 85มิลลิเมตรนะครับเจ้าตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า LS-59 นะครับผมมาดูกันเลยครับว่าในกล่องให้อะไรกันบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยก็จะมีคู่มือนะครับคู่มือบอกสเปคนะครับว่าตัวเลนส์มีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็จะมีตัวเลนส์ตัวนี้ไม่มีเลยนะก็คือแพ็กเกจเนี่ยคือมีกล่องแล้วก็เลนส์เลยกล่องก็จะมีเขียนตรงเนี้ย85มิลลิเมตรรูดลงมาเลยดูกันตัวเลนส์ต้องบอกก่อนนะมีขนาดค่อนข้างใหญ่มากน้ำหนักก็จะง่ายๆว่าตัวนี้น้ำหนักเยอะที่สุดละนะครับผมตัวนี้น้ำหนัก319กรัมตัวเลนส์อย่างเดียวนะไม่รวมอะไรเลยนะครับผมดูเลนส์ครับโอ้โหใหญ่มากตัวเมาส์ยังเป็น 17 มิลเหมือนเดิมนะครับตัวนี้อย่างที่บอกในแพ็กเกจไม่ให้ตัวเลนส์ cap ไม่ให้อะแดปเตอร์ฟิลเตอร์อะไรมาเลยเพราะอะไรนะครับเพราะว่าตัวนี้หนีบกับตัวไอตัวหนีบเลนส์ cap ไม่ได้นะครับคือหนีบได้แหละแต่น้ำหนักมันเอาไม่อยู่นะครับถ้าจะใช้งานคุณต้องใช้กับเคสหรือ rig ของ NEEWER นะครับถึงจะใช้งานได้นะครับส่วนตัวอะแดปเตอร์ฟิลเตอร์ไม่ให้เพราะอะไรตัวนี้สามารถใส่ฟิลเตอร์ที่หน้าเลนส์ได้เลยแต่เป็นขนาด 72มิลลิเมตร หน้าค่อนข้างใหญ่นะครับตัวนี้เมาส์อยู่ที่ 17 มิลแต่หน้าเลนส์เนี่ย 72มิลลิเมตรใหญ่สะใจเลยนะครับผมตัวเลนส์ด้านในนะครับมีกระจกทั้งหมด 8 ชิ้นแบ่งเป็น 6 กลุ่มนะครับตัวนี้ใช้กระจกแบบเกรดพิเศษเลยนะเขาบอกเป็นแบบ HD เลยคือให้แสงง่ายๆให้การผ่านแสงที่สมบูรณ์กว่ารุ่นปกติแล้วก็เคลือบเขาเรียก nano coat มาด้วย สังเกตเลนส์เนี่ยเอาง่ายๆครับมันไม่ใช่เลนส์มือถือละมันแทบจะเป็นเลนส์กล้องแล้วเนี่ยขนาดผมว่ามันใช่เลยนะเดี๋ยวนี้เลนส์ mirrorless บางตัวยังเล็กกว่าอันนี้เลยนะอันนี้ใหญ่มากนะครับผมตัวสเปคนะครับ85มิลเนี่ยก็คือง่ายๆเป็นเหมือน telephoto ระยะก็คือคูณ 2.5 เทียบแล้วก็ประมาณเลนส์คูณ 3 ของ iPhone เนี่ยแหละตัวเลนส์ผิวสัมผัสนะครับอลูมิเนียมทั้งตัวน้ำหนักอย่างที่บอกหนักใช้ได้นะครับผมเดี๋ยวไปดูภาพกันครับว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยบิ๊กเบิ้มตัวเนี้ยเวลาถ่ายแล้ว portrait เปรียบเทียบกับคูณ 3 ใน iPhone นะครับหรือเปรียบเทียบภาพแล้วเวลาใส่แล้วเนี่ยคุณภาพที่ได้เป็นยังไงนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับผมเห็นไปแล้วนะครับตัวอย่างภาพนะครับก็ต้องบอกว่าใครที่เป็นสายถ่ายสาวถ่ายอะไรเงี้ยต้องการถ่ายภาพที่แบบให้เลนส์มัน optic ง่ายๆว่า ได้ภาพที่เบลอหลังจาก optic จริงๆเนี่ยก็แนะนำเจ้าตัวนี้เลยนะครับสำหรับเจ้า NEEWER LS-59 ครับผม